วันนี้น้องเซเลปเดินเที่ยวสวนสาธารณะนะครับ ซึ่งในสวนสาธารณะนี้มากหน้าหลายตาไปด้วยชาวต่างชาติ หลายๆคนพยายามจะทักทายน้องเซเลปครับว่าไมเคิลหรือเปล่า หรือว่าแพทริกฮะ แต่แท้ที่จริงแล้วอยากจะบอกไปว่าหนูชื่อเซเลปครับ อ่า เล่นม้าโยกกัน เขาเรียกม้าโยกหรือเปล่าเนี่ย แต่ดูละสนุกดีจังเลย มันวิ่งวิ่งอยู่ในกระเพาะอาหาร กระทบไปถึงตับไตไส้พุง เจ้านี่เรียกอะไรไม่รู้ น้องเซเลบยืนเกาะแน่นๆ แล้วให้คุณแม่หมุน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  หนูไม่เวียนหัว แต่คุณแม่บ่นว่าเวียนหัวจังเลย ฮ่า คุณแม่นี่อ่อนจริง สู้น้องเซเลบก็ไม่ได้ อ่ะ ของเล่นชิ้นต่อไป คืออะไรเอ่ย อ่า ก็อันเดิม แต่หมุนหนักกว่าเดิม วิ่งวิ่ง สไลเดอร์ก็มี วื้อ